สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม The Dark Pluk นะครับ คลิปนี้จะเป็นการบอกความรู้สึกหลังดูเรื่องร่างทรงนะครับ เอ่อร่างทรงเนี่ยก็ฉายไปแล้วที่เกาหลีนะครับ ฉายก่อนไทยประมาณ สองสาม เดือนมั้งอ่าแต่คนไทยอ่ะก็เพิ่งได้มาดูในตอนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานี่แหละ ก็คืออ่าถ้าผมอัดคลิปก็คือวันนี้นี่แหละอ่ะแต่ก่อนที่ผมจะไปดูอ่ะผมก็จองตั๋วดูคนเดียวเดียวๆเพียวๆเลย เพิ่มความน่ากลัวแบบมากกว่าเดิมอ่ะ ถ้าเกิดพาเพื่อนไปด้วยอ่ะ อาจจะแบบเออมีคนแบบคอยแชร์ความกลัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ผมคือรับความกลัวของหนังเรื่องนี้มาเต็มๆเลย แล้วพอกลับบ้านไปอ่ะ ซึ่งบ้านผมอ่ะทางมันเปลี่ยวอยู่แล้ว แล้วมันก็มืดด้วย พอผมมาดูตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมอาจจะแบบเฉยๆใช่ป่ะ แต่พอมาดูเรื่องร่างทรงเนี่ย ความรู้สึกคือเปลี่ยนไปอ่ะ คือแม่งแบบระแวงมากขึ้นอ่ะ คือกลัวสิ่งรอบข้างมากขึ้นอ่ะ แต่ยังดีนะที่ผมยังไม่เจออะไรที่มันชวนสยองขวัญอ่ะ <laughs> เอาละครับผมเราก็จะมาในส่วนของเนื้อเรื่องของร่างทรงนะครับ โดยร่างทรงเนี่ยก็จะมาในแนวเอ่อสารคดีนะครับผม ซึ่งมันทำออกมาได้ดูสมจริงราวกับว่าเหมือนเป็นเหตุการณ์จริงๆเลยนะครับผม โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมาในแนวความเชื่อเรื่องผีสางหรือเอ่อประเพณีพื้นบ้านของภาคอีสานเขานะครับ และเขาก็จะปูมาว่าร่างทรงอ่ะคืออะไร แล้วทำไมครอบครัวเนี้ยถึงประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับร่างทรงเนี้ยขึ้นมา แล้วเขาอ่ะก็ทำแบบนี้มานานหรือยังนะเขาก็ปูไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะจนมาถึงตัวละครหลักของเรื่องว่าอ่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอ่ะ จนกระทั่งอ่ะพอมาถึงกลางเรื่องอ่ะเนื้อเรื่องอ่ะก็จะค่อยๆซีเรียสมากขึ้น ค่อยๆตึงเครียดมากขึ้น อะไรประมาณนี้ แต่พอมาช่วงเอ่อกลางเรื่องอ่ะมันก็จะหลุดธีมจากช่วงต้นเรื่องไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าใครเคยดูเรื่อง The Exorcist หรือ The Conjuring อ่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลย มันจะมาแนวแบบว่าโดนผีสิงอะไรประมาณนี้ อ่ะ แต่ความตึงเครียดอ่ะและความกดดันอ่ะ มันก็จะยิ่งถาโถมใส่ตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ แล้วพอช่วงกลางเรื่องกับท้ายเรื่องอ่ะ มันก็จะมาบรรจบกันในจุดไคลแม็กซ์หรือช่วงบทสรุปเนาะว่าตัวละครจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็จะยิ่งทวีความบ้าคลั่ง ความกดดัน แล้วก็ความลุ้นระทึกที่แบบมากกว่าเดิมอ่ะ แต่ผมจะขอติว่าช่วงท้ายเรื่องอ่ะ มันหลุดธีมจากช่วงต้นเรื่องไปมากพอสมควร ช่วงต้นเรื่องอ่ะ มันจะออกแนวแบบเออเรื่องความเชื่อเรื่องผีสาง เรื่องที่เราควรเชื่อไหมว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องจริงไหม มันเป็นสิ่งที่แบบมิส t ต r รี่มาก แต่พอช่วงกลางกับท้ายเรื่องอ่ะ คือแม่งหลุดธีมไปแบบเป็นหนังของฮอลลีวูดอย่างนั้นไปเลยอ่ะ ถ้าใครเคยเล่นเกม The Outlast เนาะ ซึ่ง The Outlast อ่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนเรื่องนี้เลย ถ่ายแบบ documentary อ่ะ แล้วก็เล่นเกมแบบชวนลุ้นระทึกแบบนี้เลย อ่ะ แต่ความตึงเครียดของมันอ่ะ คือแบบมันจัดหนักมากอ่ะ เหมือนแบบผู้กำกับอ่ะ ไม่ปราณีผมเลยอ่ะ แล้วผมดูแล้วแบบรู้สึกฮะเอาแบบนี้จริงเหรอคือคือจบแบบนี้จริงเหรออะไรอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะแล้วก็คาดเดาไม่ได้ด้วยผมคาดเดาไปอ่ะคือแม่งแบบมันเกินคาดไปมากอ่ะมันทำให้ผมแบบผมคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ แต่ในส่วนของเอ่อหนังผีที่มันบอกว่าผีมาเยอะไหมผมบอกเลยว่ามันไม่เยอะคือผีอ่ะแทบไม่โผล่ออกมาเลยนะครับผมแต่มันจะมาในรูปแบบของตัวละครแบบที่เป็นคนจริงๆอ่ะที่มันแสดงพฤติกรรมออกมาเหมือนผีมากอ่ะแล้วก็บรรยากาศอ่ะรอบๆอ่ะที่มันชวนหน้าขนลุกมากอ่ะแล้วก็ถ่ายแบบ documentary อ่ะซึ่งจุดเนี้ยมันทำให้เราแบบดูว่าแบบหน้าขนลุกจริงๆนะเออแล้วก็ฉาก jump scare ซึ่งในเรื่องอ่ะผมนับได้ว่ามันมีแค่สองครั้งเองมั้งซึ่งมันน้อยมากอ่ะแทบไม่มีเลยแต่ฉาก jump scare เขาทำออกมาได้ตกใจมากอ่ะผมดูสองครั้งคือผมตกใจสองครั้งเลยอ่ะ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีดีเกินคาดจริงๆนะ แล้วก็ในส่วนของนักแสดงอ่ะนักแสดงถือว่าทุ่มเทสุดๆอ่ะถึงแม้ว่านักแสดงทุกคนในเรื่องอ่ะคือแม่ง no name มากอ่ะ แม้แต่นักแสดงนำอย่างเอ่อคนที่เล่นบทเป็นคุณมิ้งเนาะซึ่งเอ่อผมก็ลองไล่ไปดูในวิกิพีเดีย ก็นางก็เป็นนักแสดงจริงๆนะแต่คือยังไม่ดังขนาดนั้น แต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ยเล่นเป็นหนังเรื่องแรกอ่ะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ทุ่มเทสุดๆอ่ะ ถือว่าแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆอ่ะคือบทบาทคือแบบทุ่มสุดตัวจริงๆนะคือแบบยอมรับอ่ะแล้วก็ตัวละครอื่นๆอ่ะก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญหมดเลยดิ อ่ะเรียกได้ว่าบทกระจายได้ทั่วถึงดีมาก จุดนี้ก็ต้องชื่นชมคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับอย่างพี่โต้งบรรจงด้วยเนาะถือว่ารังสรรค์งานออกมาได้ดีมากนะครับ สรุปแล้วนะครับผมร่างทรงก็ถือว่าเป็นงานสยองขวัญที่ทำออกมาได้ดีนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนช่วงท้ายอ่ะมันหลุดธีมไปเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ก็ถือว่ามันทำมันทำได้ออกมาลุ้นระทึกสุดๆนะครับแล้วก็เอ่อดูกดดันลุ้นไปกับตัวละครของเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันก็ไม่สามารถคาดเดาได้ด้วยว่ามันจะออกมาเวไหนแต่ฉากดนตรีประกอบกับบรรยากาศที่ถ่ายทำแบบ documentary ที่มันดูสมจริงก็ทำให้เราอะดูน่าขนลุกมากขึ้นไปอีกนะครับผม โดยรวมเรื่องนี้ก็ให้ประมาณแปดเต็มสิบนะครับผมที่หักสองคะแนนก็นั่นน่ะช่วงท้ายเรื่องที่มัน ดูหลุดธีมไปเยอะมากครับผมจากหนังที่นำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีสางมาสู่หนังแนวแบบว่าไล่ผีแบบ The Conjuring อะไรประมาณนี้เลยแล้วก็ช่วงท้ายเรื่องก็จะมาแนวแบบเหมือนกูดู Mad Max อะ Mad Max เวอร์ชันสยองขวัญอะไรประมาณนี้ เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกหลังดูเรื่องนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและถ้าใครที่อยากดูเรื่องนี้นะครับผมก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมไม่แนะนำดูแบบเถื่อนสำหรับวันนี้ก็ ลากันแค่นี้นะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย